<coughs> มาต่อกันที่ อันดับต่อไปเนาะ ก็เป็นเรื่องของ พื้นเนาะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะมีพื้นอยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกัน <coughs> 3ส่วนด้วยกัน จะมีพื้น GS คือ ground floor slab เนาะ แล้วก็พื้น S นะครับพื้น S เป็นพื้นระเบียงกับห้องน้ำแล้วก็บันได เนาะแล้วก็ พื้น PS เนาะแผ่นพื้นวางแผ่นพื้นเนาะ โดยงานพื้นทั่วไปเวลารวม finishing รวมปูกระเบื้องรวมอะไรแล้วเนี่ย ความหนาก็จะรวมกันประมาณก็10เซนติเมตรเนาะ เซน อ่ะแล้วก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันอ่ะก่อนอื่นก็เริ่มจาก พื้น GS ก่อนเนาะ พื้น GS โอเค 05 พื้น อ่ะนะ ทำไมผมถึงแยกเป็น layer เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการ แก้ไข แล้วก็ง่ายต่อการประมาณราคาเนาะใน step ต่อไปก็ผมจะเอาตัวนี้แหละ Advanced ไปประมาณราคาเลย นะ โอเค เมื่อสร้าง layer พื้น GS ขึ้นมาแล้ว ผมก็คลิก สี่เหลี่ยมนะครับคำสั่ง R เนาะ ก็สร้างขึ้นมา สร้างตรงไหนก่อนก็ได้ครับสร้างให้มัน ได้ step ก่อน อ่ะผมสร้างตรงนี้กันง่ายๆแล้ว double click เลือกทั้งหมด double click ทั้งหมดปุ๊บ make group นะครับ แล้วก็ ดึง 0.10 ความหนานะครับเพิ่มความหนา ก็เปลี่ยนไปที่ layer GS เนาะ ถ้าไม่ move ก็ได้ครับไม่ move ดึงมานี่ก็ได้ครับ GS GS ครับพื้น ปื๊ด ตัวนี้นะครับ เอากับคานตัวนี้นะครับแล้วก็เอากับตัวนี้ <coughs> พื้น GS เสมอด้านนี้ด้านนี้เลยหรือลงรถเนาะ โอเค เนาะ ปึ๊บ พื้น GS นะครับ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ปรับแต่งนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนเวลาที่ทำเนี่ย มันจะซ้อนกัน เห็นไหม น้องๆเห็นไหมมันจะซ้อนกันเวลาถ้าเกิดเราใส่ material เนี่ย พื้นมันทะลุมานี่ผมก็ปรับให้มันมานี่ พอตอนทำจริงๆมันก็เสมอเนี่ย ตอนเทพื้นแล้วนะ ปุ๊บโอเค สร้างเส้นขีดเส้นนะครับ2เส้นครับปึ๊บ มันคลิกนะครับ ก็สร้างเส้น อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ2ก็ select ตรงนี้นะมันจะให้ขึ้นเงาลางๆเลยนะ select แล้วก็ push pull ตัวนี้ดึงไหมมันก็จะปลูกเข้าไปเนาะเราเอามาเท่านี้พอโอเค ปุ๊บโอเคก็เหมือนกับ เห <coughs> มือนเราเจาะตัวนี้ครับมันก็จะโหว่ไป ก็จะโหว่อ่ะ โอเค ทำละเอียดนิดนึง โอเคนี่ พื้น <coughs> เสร็จต่อไปก็เป็นพื้น S เนาะ พื้น S พื้น S1 06 new layer ขึ้นมา พื้น S พื้น S 1นะครับ S1 พื้น S1 ผมเรียกพื้น S เนาะ S เรียกพื้น slab เนี่ยแหละครับ พื้น slab เนาะจะใช้กับพวก ห้องน้ำพื้นระเบียง แล้วก็ พื้น ที่ รับแรงเนาะไม่ใช่ ก็แล้วแต่วิศวกรเขาจะคำนวณมาเนาะก็หลักๆก็คือจะเป็นพื้น S เนาะก็จะใช้ในส่วนของ ระเบียงเฉลียงแล้วก็ห้องน้ำ ก็ใส่เป็นพื้น S ไปก่อนละกัน S1 เดี๋ยวตอนวิศวกรเขาคำนวณเขาก็จะใส่มาว่าพื้นตัวนี้จะเป็นพื้น S1 ใช้เสริมเหล็กอะไรยังไงครับก็สร้างเส้นสี่เหลี่ยมมานะครับแล้วก็ลากครอบแล้วดับเบิลคลิก แล้วก็ make group เนาะ ก็เพิ่มความหนานิดนึงครับ ดึงลงล่างก็ได้ครับ 0.10 โอเคปุ๊บ นี่มันก็จะหนา10 เซน นะ พื้น <coughs> S1 เนี่ยพื้น S เนี่ยเนาะเขาก็จะ เทเสมอเท่ากับหลังคานะเนาะตอนทำงานก่อสร้างเขาก็จะเปิด เหล็ก ให้เห็นเหล็กเส้นบนเนาะแล้วเขาจะสอดเหล็กเข้ามา แล้วก็จะเทเสมอ กับคานเนาะพื้น S1 เนาะ โอเคอ่ะเป็นพื้น S1 copy มาด้านนี้ตัวหนึ่งอ่ะเป็น S1 โอเค S1 ที่ห้องน้ำ ครับห้องน้ำ โอเค นะครับห้องน้ำ ดึงยืด จะยืดผ่านนะครับทำให้เป็นชิ้นชิ้นใครชิ้นมันแล้วกัน ถ้ายืดผ่านมาปุ๊บเดี๋ยวตอนใส่ material เนี่ย มันจะทับกันแล้วเวลา render งานออกมาเนี่ยมันจะ เป็น เหมือนมีอะไร บังๆอยู่อะ โอเคอันนี้คือพื้น S1 เนาะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มา ใส่แผ่นพื้นเนาะแผ่นพื้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยแผ่นพื้นก็ความหนาของแผ่นพื้นเนี่ยก็จะเป็น ประมาณ5เซนเนาะความกว้างของหน้าแผ่นพื้นก็ประมาณ35เนาะ30 35ก็แล้วแต่ ที่จะใช้เนาะ ก็เราก็มาสร้างแผ่นพื้นกัน แล้วเวลาสร้างเนี่ยคือผมสร้างแบบ รวมฟินรวมเท ทับหน้าแล้วก็รวมกระเบื้องไปแล้วก็ความหนาก็ประมาณสัก10เซนเนาะ ก็โอเค 0.07 นะครับโอเค พื้น PS พื้น PS ครับ พื้น PS ก็มีคำถามว่าน้องก็ถามมาว่าถ้าไอ้พื้น ที่เป็นส่วนของพื้นห้องเนี่ย เราไม่ใช้พื้น PS ได้ไหมเราใช้เป็น ground floor slab ได้ไหมมันก็ได้ก็คือเอาดินใส่เข้าในคานเนาะ เอาดินใส่เข้าในคานแล้วก็ทำเป็นพื้น ground slab แต่ทีนี้ผมจะทำเป็นพื้น PS เพราะว่าบางที่เนี่ยก็คือ ถ้ายกพื้นสูง60เซนแล้วเนี่ย ที่เนี่ย ถ้าในกรุงเทพเนี่ย ถ้าไปสร้างในกรุงเทพแล้วบางทีเนี่ยมันก็หาดินยากเนาะ ก็เลยจะทำเป็นพื้น PS เหมือนพื้นชั้น2อะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเค อ่ะ สร้างเลยครับก็สร้างสี่เหลี่ยมเดิมครับ เหลี่ยมง่ายๆนะครับ พื้น PS เนาะปุ๊บแต่มาที่เข้าไป make group เนาะ ก็ ดึงขึ้นมา 1.10 พื้น PS เนี่ยจะวางอยู่บนคานเนาะ เขาจะวางตัวพื้นเขาเนี่ยจะวางอยู่ บนคานนะครับ คานเนาะถ้าเราเช็คระดับจากนี้เนาะเช็คระดับปุ๊บ ดึงตลับเมตรก็เป็นที่ระดับ60เนาะโอเคที่เราคิดกันไว้ นี่ก็ดึง ยืดนะครับยืดด้านนี้ โอเคไหม ก็ยืดด้านนี้ ยืดด้านนี้ครับ ยืดมาสุดห้องเลยเราค่อยมาไอ้นี่ต่อ ก็ ด้านนี้ต่อขีดเส้น ส่วนของห้องครัว สมัยก่อนเนี่ยห้องครัวเนี่ย ถ้าตอนปี38หรือก่อนฟองสบู่แตกเนี่ย พื้นห้องครัวก็ ส่วนมากก็จะตอนนั้นยุคนั้นที่ผม จบใหม่ๆเนาะก็จะทำพื้นห้องครัวคนละระดับกับพื้นบ้านเนาะแต่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วลูกค้าบอกบางทีแบบเดิน เข้าห้องครัวแล้วแบบ ปวดทิ่มอย่างเงี้ย บางทีเขา ก็เลยขอพื้นห้องครัวให้เป็นระดับเดียวกันเนาะ นี้ ปุ๊บโอเค ทำพื้นห้องครัวแล้วอันนี้ เมื่อกี้เรายืดมาเอาห้องน้ำพื้นห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มา double click ตรงนี้เนาะ แล้วก็ขีดเส้นตรงนี้เนาะปุ๊บ ก็ขีดเส้นตรงนี้ สองมุม ปุ๊บโอเคก็ กดมันเข้าไป ถึงหน้าคานตัวนี้ จะเป็นส่วนของพื้นห้องน้ำ นะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาแต่ง นิดนึงเพราะว่า ตามมุมเนี่ยเวลาถ้าเรา ไปทำรูปด้านเนี่ย เวลาเราแต่งรูปด้าน มันก็จะไม่สวย เราจะเห็นเป็นเส้นตัวนี้ นั้นเราก็ ตัด ปุ๊บ ปืดยืดโอเค ตามมุมนะครับก็กดมันเข้าไป สวยงาม สวยงามเวลาที่เราเอาแบบ ตัวเนี้ยไป ทำใน layout ต่อเนาะโอเค ครับ จะไม่เห็นเส้น ซ้อน เก็บตามรูปด้านนะครับ คลิก <coughs> ดับเบิลคลิกเข้าไปที่พื้นเนาะ ปุ๊บโอเค ก็ตามมุมเสาเนาะก็ยืดเข้าไปเนาะ โอเค จะไปนิดนึง ไม่ต้องมุม ครับ ปุ๊บ พุทพู โอเค ที่เข้าไปผมจะไว้นิดนึงเนาะ ก็น้องๆคนไหนไม่ทันก็ดูซ้ำๆก็ได้ครับ โอ เค สั่งก็ ครับ ใช้ก็ ข้างที่จะใช้คำสั่ง standard เนาะ เส้น ก็พุททู โอเค อีกนิดนึง เส้นตรงนี้ปึ๊บ โอเค เหลือตรงนี้หน่อยนึง โอเค ปุ๊บ ก็มันก็จะมีตรงเสากลางห้องเลยเนาะ เสากลางห้องเลยเนาะนะครับมันจะไม่มีเส้นขึ้นมาเนาะเนี่ยไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย พื้นแผ่นพื้นเนี่ยมันไม่ได้ทะลุเข้าไปในเสาเนาะแต่ในโมเดลเนี่ยมันทะลุเข้าไปในเสา แล้วเวลาที่ เราไปทำ ใช้คำสั่ง section ก่อนนะ โอเคsection หนึ่งเนาะเวลาที่เราไป ทำตัดเป็นแปลนอะไรเงี้ย ปื๊ดเข้ามาเงี้ยถ้ามันก็จะ เนี่ยแต่ส่วนมากผมก็จะ ทำให้มันแบบ ให้มันเรียบร้อยไปเลยผมก็จะ double click เข้าไปที่พื้นเนาะ ก็ใช้คำสั่ง R ลากเส้นนี้ก่อน ผมไปเจาะมัน โอเค มุมนี้ เวลา ปูกระเบื้อง อะไรอย่างเงี้ย เวลาปูกระเบื้องเนี้ยมันก็จะคิดอันนี้เข้ามาอีกนิดนึงคิดเข้ามาอีกนิดนึงไง ปริมาณงานมันก็จะไม่ตรงนะ เสร็จแล้วผมปิด layer เสาไปก่อนนะครับ ปิด layer เสาไปก่อน ปั๊บโอเค เอาปิด ฐานรากไปก่อน ปิดคานด้วย ปิดหมดเลย เหลือแต่พื้น PS นี่เป็นพื้นอะไรเนี่ย เป็นอัน เป็นพื้น นี่มันก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหม เข้าไปเนาะ เลือก ตำแหน่งตัวนี้แล้วก็ เจาะให้ทะลุไปเลย มันก็จะทะลุครับ ก็ปุ๊บ double click 2ทีมันก็จะทะลุตัวนี้ ได้ไหม นี่ได้เพราะว่ามันเป็นมุมเนาะ ไม่ได้เราก็ขีดเป็นสี่เหลี่ยมมาแล้วกันเนาะ เปิดเสาเข้ามานิดนึง ปุ๊บ จะได้เห็นเส้นเวลาผมเห็นเส้นแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ เวลาทำงานถ้าเกิดเห็นเฟกแล้วมันเห็นเส้นเนี่ย ว่ามันละเอียด เห็นว่าเราจบงานตรงนี้ตรงนี้แล้วมันก็มีอ้างอิง <coughs> โอเค อ่ะ เปิด layer ออกให้หมดนะครับ โอเค ก็จบเรื่องของพื้นเนาะ เรื่องของพื้น จบเรื่องของ พื้นเนาะ ก็เช็คก่อนว่า ปิด layer grid โอเค ฐานรากปิดไปนะครับ เสา โอเค คาน โอเค พื้น GS โอเค พื้นS1 โอเค พื้น PS โอเค ปิด อ้าว ยังไม่ได้ อ๋อ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้เป็น PS เลือก select แล้วก็เลือกเป็นพื้น PS โอเค พื้น PS เปิดให้หมดทุกตัว ปั๊บ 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 พอทำไปทำไปอาจจะน้องๆว่าพี่มันขาวๆหมดเลยอะถ้าเกิดผมแบบอยากจะให้เห็นว่า tag ใน tag layer ตัวเนี้ย เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะให้เราเห็นเป็นสีๆได้เนาะ อย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าสีนี้คืออะไรเนาะ สีนี้คืออะไร สีนี้คืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตั้งสีมัน ขีดสีนี้เนาะ อันทลักษณ์สีเขียว เสาเอาผมเอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน เสา เป็นสีฟ้า เสาเป็นสีฟ้า จะได้อย่างนี้คานเป็นสี อันนี้พื้น GS เอาเป็นสี ตัวนี้ปรับที่ layer เนาะ สี by layer พื้น ไม่ใช่ material นะครับ เวลาเราดูเราจะได้รู้อันนี้อยู่ layer ไหน อันนี้อยู่ layer ไหนเนาะ พื้น S พื้น S พื้น S ให้เป็นสีเทาของเขาเนี่ยดีละ ตอนนี้มันมีที่เหมือนกันก็คือสีม่วงก็คือ พื้น PS กับคานเป็นสีม่วงเนาะ เอามาปรับเป็นสีเหลืองแล้วกัน นี่แล้วกัน นี่ก็เป็น บอกเลยว่าเราทำงานนะ งานโดยแบ่งกลุ่มประเภทสี เนาะ กลุ่มประเภทสี โดยมาคลิกที่ตัวเนี้ย นะครับ ถ้ามาคลิกกลับมันก็จะเป็น เล็ก ในแบ่งเนาะ โอเค น้องๆจะได้ไม่สับสนนะ ผมทำแบบนี้ก่อน จะได้ไม่สับสน ให้แบ่งเป็น สีหนึ่งต่อ หนึ่ง layer นะ สีหนึ่งต่อ tag layer ติดมาจากอันนี้ โอเค จบ กับ พื้นเนาะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ โครงหลังคาเนาะ เพราะ step ในการ ออกแบบเนาะ ในการก่อสร้างมันก็จะสร้างจาก ฐานรากขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปที่โครงหลังคาแล้วค่อยมาก่อเนาะ แต่เราจะขึ้นโครงหลังคา หรือจะก่อผนังก่อน เดี๋ยวก่อผนังก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค